มาดูเรื่องของความแค้นที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะเมื่อมันไม่รักกันแล้วอ่ะมันก็เลยนำไปสู่การแค้นกันโมโหกันจะทำร้ายกันเกิดขึ้นและเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวเก่าค่ะที่บุกเข้าไปในบ้านของแม่ยายแล้วเข้าไปทำร้ายแม่ยายไม่พอนะยังทำร้ายเมียอีกค่ะจังหวะนั้นลูกเนี่ยเห็นเหตุการณ์บอกอู้อย่าทำแบบนี้ถือไม้ตีพ่อคุณผู้ชมมีภาพจากคลิปเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยว่าเขาบุกเข้ามาแล้วด่าทอแล้วกระทืบไม่ยั้งเลยค่ะ
เออ อืม
คำก็บ้านมึงสองคำก็บ้านมึงอะ
ใช่สิก็บ้านกูอะแม่ระวัง
ไป ไป มาดิไป ไปแม่ไปจ้ากูดิ ไป
กันลั่นบ้านอ่ะ
โอ้เออ
เหตุการณ์แบบนี้ใครจะคิดว่าเกิดขึ้นที่มีนบุรีซอยราชอุทิศ40นะคะบ้านเนี้ยคนเฒ่าคนแก่ผู้หญิงและเด็กอยู่ในบ้าน
อืม
และผัวเก่าบุกเข้ามาถามว่าบ้านมึงเหรอบ้านมึงเหรอเนี่ยคำก็บ้านมึงสองคำก็บ้านมึงหลังจากนั้นเข้ามาทุบกระทืบคนในบ้านคือพยายามทำร้ายแม่ยายค่ะพอละจากแม่ยายปุ๊บทำร้ายเมียเก่าต่อจากนั้นลูกเห็นต่อหน้าต่อตาเลยพ่อทำร้ายแม่ต่อหน้าลูกทนไม่ไหวจริงๆถึงขนาดที่หยิบไม้ค่ะตีกระหน่ำแบบนี้เลยบอกพ่อพ่อ
เออ
บ้านเนี่ยเขาก็ตกใจว่าอยู่ๆผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหบุกเข้ามาแล้วเป็นผัวเก่าด้วยเข้ามาในเวลาคือเรียกว่ายามวิกาลนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้คนในบ้านไม่เป็นอันหลับอันนอนไม่พอต้องรุมทำร้ายกันอ่ะเพราะว่าไม่หยุดสักทีสำหรับคนที่บุกเข้ามาแบบนั้นนะคะเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วคนที่เข้ามาชื่อว่านายพิษณุเข้ามาทำร้ายคนในบ้านหลังนี้ก็คือเมียเก่าสุพรรษาแล้วคนแรกที่โดนเต็มๆเลยก็คือยายบรรจงเป็นแม่ยายของผู้ก่อเหตุนี่แหละรวมไปถึงลูกที่อยู่ในบ้านเป็นลูกชาย3คนก็เห็นภาพในขณะที่พ่อบุกเข้ามาทำร้ายทั้งยายแล้วก็แม่ตัวเองอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นหายไปเลยนะเจ้าตัวหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุก็คือบ้านแถวๆมินบุรีเป็นบ้านของแม่ยายจนกระทั่งตำรวจเนี่ยตามไปถึงที่พักมีจังหวะที่ตำรวจเดินไปแล้วก็เคาะห้องบอกผมเนี่ยแหละเป็นตำรวจสืบสวนสน.มีนบุรีบอกขอถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นฝั่งคนก่อเหตุอาการคนละแบบกับในคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเลยบอกผมทะเลาะกับที่บ้านผมถูกตีมาค่ะฟังค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อ้อ ครับ
พี่วันนี้น้องใจเย็นใจเย็น
ตำรวจ
พี่ไม่เป็นไรเออพี่จะมาคุยเฉย
คือรู้ว่าจอให้ครับน้อง
ปิดไว้ก่อนจะได้ไม่เสียงดัง
ที่รู้แค่จอเนี่ยเราที่ตำรวจนะ
ครับผม
ตำรวจนะ
พันตำรวจโทชนันทแก้วทองสารวัตรสืบสวนสน.มีนบุรีนะครับ
ครับผม
เมื่อคืนเราไปทำอะไรมา
อ๋อเมื่อคืนผมโทรคุยกับลูกชายแล้วก็นี่ครับแล้วก็ ไปที่บ้านครับ
ไปที่บ้านแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็เข้าไปที่บ้านแล้วก็จะเข้าไปคุยกับลูกชายครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็มีปัญหากันแล้วผมก็โดนตีเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยว ยืนหน่อยขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ผม
คุณตำรวจพูดดีนะขออนุญาตตรวจค้นแล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพิษณุเนี่ยอยู่ที่บ้านแถวแถวนวมินทร์ค่ะแล้วก็ยอมให้ตำรวจตรวจค้นแต่โดยดีจนสุดท้ายตำรวจก็พาไปที่โรงพักเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพิษณุบุกเข้าไปบ้านซึ่งจะเป็นแม่ยายก็ตามแหละแต่คุณบุกเข้าไปในบ้านคนอื่นทันทีที่ผู้เสียหายคือฝั่งของเมียเก่าแล้วก็แม่ยายรู้ว่าตำรวจรวบตัวพิษณุมาได้แล้วเนี่ยทางครอบครัวของผู้เสียหายเดินทางเข้ามาให้ปากคำกับทางตำรวจพนักงานสอบสวนที่สน.มีนบุรีนะคะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยสองคนที่เข้ามาก็คือทางฝั่งของคุณสุพรรษาแล้วก็คุณบรรจงก็คือยายบรรจงเนี่ยแหละเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นปมเหตุที่เกิดขึ้นยายบรรจงบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพิษณุเนี่ยแค้นที่ยายเนี่ยจะถอดชื่อออกจากทะเบียนบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องถามคุณปุ้ยสุพรรษาซึ่งเป็นเมียเก่านะคะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขามีความไม่เข้าใจกันนะคะอยู่กินกันมานานแต่พฤติกรรมของฝ่ายชายอยู่ๆเปลี่ยนไปฟังเสียงคุณปุ้ยค่ะ
ตอนแรกๆมันก็ดีพอเราอยู่ไปอยู่มามันเริ่มแปลกๆแล้วก็เลย ไม่เลยค่ะมีแต่เราที่เลี้ยงลูกแล้วก็หากินอยู่คนเดียวเขากลางวันก็ นอนกลางคืนมันก็ไม่นอน เล่นแต่เกม ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นอะไร ก็เลยไปแอบหาดู
แล้วมีลูกด้วยกัน ช่วยเลี้ยงลูกอะไรยังไงบ้างไหมพี่
ก็ช่วยมั่งไม่ช่วยมั่งอะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเราที่ว่าขายของเสร็จแล้วก็ไปส่งลูกโรงเรียนส่งลูกเสร็จแล้วก็มาทำของต่อ ตก
กล่าวบอกว่าเขามีประเด็นในเรื่องของการทำร้ายร่างกายลูกชายเขามีลูกด้วยกัน3คนนะอยู่กินกันมาเกือบ20
ค่ะ
ปีและที่ผ่านมาคือมีเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวทีนี้ตำรวจบอกว่าเอาแบบนี้ถ้าเห็นสภาพแล้วอ่ะคือคลั่งหนักอ่ะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอาการเนี่ยอยู่หน้าบ้านแม่ยายอีกแบบนึงเจอตำรวจอีกแบบนึงตำรวจก็เลยพาไปตรวจปัสสาวะแล้วก็เจอว่าเนี่ยสีประจำเลยสำหรับคนเสพยาสีม่วงอะค่ะ
อา
ฉี่ม่วงก็เลยมีการแจ้งข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายเรื่องของเสียทรัพย์บุกรุกเคหสถานและมีจังหวะหนึ่งที่ตำรวจคุมตัวนายพิษณุค่ะออกมาเพื่อจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญามีนบุรีนักข่าวรออยู่ตรงนั้นเลยถามว่าเอาพี่เคยทำร้ายลูกจริงหรือเปล่าแล้วเรื่องยาเสพติดพี่ว่ายังไงฟังเสียงค่ะ
ผมสั่งสอนลูกผมตีลูก
แล้วก่อนหน้านี้ที่เราเตะลูกเราเตะทำไมอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ผมไม่ได้เตะลูกนะครับ
ไม่เคยเตะลูกเลยเหรอตอนเด็กไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
ยืนยัน
ผมสั่งสอนลูกผมตีลูกครั้งเดียวไม่เคยตีครั้งที่สองครับตีครั้งเดียวไม่เคยตีครั้งที่สองครับไม่มีตี
เราเสพยาเสพติด
ไม่เคยตีครั้งที่สองครับ
แต่ปุ้ยบอกเราเคยเตะลูกประจำเลย
เราเสพยาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เราใช้สารเสพติดไหม
นานแล้วครับ
นานแล้ว
ครับผม
เสพล่าสุดเมื่อไหร่
ล่าสุดนี่ตอนนั้นเครียดครับเครียดเรื่องครอบครัวครับ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละครับ
แต่ตรวจครั้งนี้เจอนะตรวจล่าสุดเนี่ย
ครับผม ครับผม
ตรวจล่าสุดเจอยอมไหมครับ
ครับผมยอมรับครับยอมรับครับ
วันไหนครับ
วันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยแหละครับ ครับผม
ยืนยันอีกทีเราไม่เคยทำร้ายร่างกายใครไม่เคยเตะลูก
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
คุณพี่เขาตอบคำถามนอบน้อมเนาะไม่เก่งเหมือนตอนที่ทำร้ายคนในครอบครัวเลย
เออ ในคลิปเหมือนคนละคนนะ
คนละคนแต่จริงๆแล้วตำรวจเนี่ยจับไม่ผิดตัวแล้วค่ะก็คือคนนี้แหละแล้วเขาบอกว่าเขาเพิ่งเสพยาจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเสพเองที่ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
เสพเพราะว่าเรื่องของปัญหาครอบครัว
อ๋อ
คงจะทำให้เขาเกิดความเครียดขึ้นมาแต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรให้ตำรวจเขารอตรวจสอบกันเพราะว่าการบุกเข้ามาแบบนี้ฝั่งแม่ยายก็สู้กลับด้วยสากกระเบือเช่นเดียวกันนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จริงๆมันเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวแต่ปัญหาหลักๆมันก็มาจากเรื่องของยาเสพติดผสมโรงเข้าไปด้วยก็เลยทำให้การมันรุนแรงขึ้นไปอีกนะคะ
อืม